ครับและตอนนี้เราก็จะทำการเทสรถกันนะครับนะฮะเอาถอยครับถอย ถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวดึงกระสอบนิดนึงอ้าวโอเคเอาถอยถอยเลยถอยเลย อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงหน่อยนึง พอ เราจะทำการเทสรถกันนะฮะตอนนี้นะครับเราก็ยกกระสอบทรายนะฮะน้ำหนัก500กิโลครับนะฮะ1ลูกขึ้นไปบนรถก่อนนะฮะ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะยกขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่ง ถึง3ตันหรือ4ตันเดี๋ยวเราจะดูนะฮะว่า น่าจะบรรทุกได้เยอะอยู่คันนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเจ้าของรถก่อนเนาะว่าจะใส่ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้กระสอบทรายอีก1กระสอบนะครับน้ำหนัก1ตันครับ เราจะยกใส่รถนะฮะ บนรถมีอยู่แล้วนะครับ500กิโลตอนนี้จะเป็นน้ำหนัก1ตันครึ่งแล้วครับ กระสอบนี้1ตันนะครับเราจะลองยกใส่รถดู ถอยรถมา โจ้ มันสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะ จับให้มันตรงๆ เราลองเทสดูครับ ยกน้ำหนักใส่รถ1ตันครึ่งครับตอนนี้ครับเรามาดูทรงรถกัน เรามาดูทรงรถกันนะฮะ ใส่ไปแล้วครับ1ตันครึ่งนะฮะ เรามาดูทรงแหนบกันนิดนึงนะฮะ ว่า1ตันครึ่งนั้น โอ้ลูกยางลงมานั่งกับ แหนบกระดานชุดที่2นะฮะลงมานั่งอยู่กับคัสซีแล้ว ตอนนี้1ตันครึ่งแล้วนะฮะ เวลาเราทำรถเราก็ต้องเทสรถให้กับลูกค้าเนาะเราจะได้รู้นะฮะว่าการขับขี่เป็นยังไงทรงเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ อีกหนึ่งกระสอบครับอีก1ตันนะฮะบนรถมีแล้วตันครึ่งนะครับ2ตันครึ่งนะครับ เราจะลองใส่น้ำหนักบนรถ2ตันครึ่งดูนะฮะ เราดูทรงกัน หย่อนกระสอบทรายลงมาครับ โอ้โหรถย่อลงมานิดเดียวเองครับไม่ยุบเลยครับ เอาอีก1ถุง เอารถออก เอา500โลอีก1ถุงนะเป็น3ตันนะครับ นี่แหละฮะทรงแหนบเขาถือว่าได้ใจเลยครับทรงนี้ครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดู ได้เลยครับทรงแหนบได้เลยครับ ยุบกำลังสวย นะฮะต้องบอกว่าพอเขายุบลงมาแล้วเนี่ยนะฮะเขาไม่ยุบต่อเลยนะเพราะว่า รู้สึกว่า แหนบเขานี่จะแข็งไม่เบาเลยนะครับนะฮะดูเลยครับ ทรงแหนบแข็งไม่เบาครับ เราจะลอง3 ตันนะครับ เราจะลองดูประมาณ3 ตัน คอสวินหลินหลงครับนะฮะสยางคอสวินหลินหลง2 ตันครึ่งแล้ว แจ๋ว เราลอง test กันนิดนึงเนาะเราจะได้รู้ด้วยว่าทรงรถของ รถดั้มนะครับว่าทรงแหนบแบบเนี้ยนะฮะเพื่อนๆจะได้เห็นนะว่าทรงแหนบแบบนี้นะครับรถยี่ห้อนี้เขาจัดทรงนี้มาเวลาบรรทุก2 ตัน3 ตันอะไรประมาณเนี้ยนะฮะทรงเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ เราจะยกน้ำหนักอีก500 กิโลนะครับเพื่อให้เป็น3 ตันนะครับบนรถนะฮะ เราจะลองเทสรถ3 ตันดูก่อน เจ้าของบอกว่า คันนี้บรรทุกไม่เกิน3 ตันครับ เราก็จะทำการเทสน้ำหนักให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะนะฮะ ทรายที่เรายกขึ้นไปบนรถนะครับทั้งหมด3 ตัน แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปลอง test รถหนักกันนะฮะดูว่า feel รถหนักเนี่ยเมื่อเอาเกียร์ลูกที่2ออกแล้วเนี่ย feel รถหนักจะเป็นอย่างไรนะครับอ้าวถอยมาถอยมา รวมน้ำหนักเป็น3 ตันนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าโอ้โหทรงแหนบเขานี่ทรงนี้นี่ได้เลยครับนะฮะ บอกเลยว่าได้เลย4 ตันนี่ผมว่าไหวสบายๆนะครับ ทรงแหนบเขาแน่นมาก อ่ะเราหย่อนลูกที่4นะฮะน้ำหนักบนรถตอนนี้3 ตันเต็มครับ โอเคอ่ะเอารถออก ป่ะเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่ารถหนักเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับนะฮะ ตอนนี้เราใส่น้ำหนัก ไปบนรถดั้มคันนี้นะฮะ3 ตันแล้วนะครับเราจะมาลองชุดยกดั้มไฟฟ้ากันนะฮะว่า ชุดยกดั้มไฟฟ้านั้นเวลายกแล้วจะเป็นยังไงอะไรลองยกให้ดูหน่อย3 ตันนะครับนะฮะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาไม่เป็นไรไม่ห้อยหลังอีกนิดนึง โอเค อ่ะยกได้นะฮะอันนี้เราไม่ยกไม่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ายกสุดเดี๋ยวกระสอบทรายจะไหลลงนะฮะ โอเคนะเอายกได้เอาลง เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลองไปนั่งกันดูว่าใส่3 ตันแล้วเนี่ยนะฮะ อรรถรสในการขับขี่จะเป็นอย่างไรนะครับเราไปลองนั่งดูกันเพราะว่าเมื่อก่อนของเขานั้นเป็นเกียร์2ลูกเนาะ นะฮะกำลังจะดีนะครับแต่ว่าตอนนี้พละกำลังเขาอาจจะน้อยลงหรือเปล่า ออกตัวเป็นยังไงบ้างเราลองมาดูกันไม่อืดนี่เนาะ
ออกตัวไม่ถึงพันรอบไปเลยเครื่อง
ถ้าเร่งเครื่องนิดๆก็สบายเลย
เนี่ยครับเรื่องนิดๆตัน
นี่ก็คือ3ตันสบายๆ
มา แต่บนถนนอาจจะใช้รอบเครื่องลึกหน่อยสูงหน่อยเพราะว่าจะต่อเกียร์ได้เพราะไม่มีเทอร์โบนะ
เป็นเครื่องเดิมไม่มีเทอร์โบ
ใช่
เฟืองท้ายเราใช้739นะครับแล้วก็ยางเราใช้ยาง31นะฮะล้อหลังนะครับเป็นยางคอสบินหลินหลง
เปิดแอร์ปกตินะครับไม่ได้ปิดแอร์
ออกตัวสบายนะฮะ เราลองมานั่งกันดูนะ3ตันนะครับนะฮะตอนนี้เรา test 3ตันแล้วนะครับ เพราะรถคันนี้เขาจะใช้งานไม่หนักเท่าไหร่นะฮะเขาจะใช้อยู่แค่ประมาณไม่เกิน3ตันเนาะเราก็ลอง test ดูนะฮะใส่น้ำหนัก3ตันแล้วเนี่ยอรรถรสในการนั่ง มันเป็นอย่างไรหรือว่าอรรถรสในการขับขี่เนี่ยมันเป็นอย่างไรต้องบอกก่อนว่าคันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมเขาเนาะแต่เฟืองท้ายเปลี่ยนเป็นเฟืองท้าย 739
ครับ สุดท้ายเป็นเฟืองท้าย L ครับ739 เดิม
เฟืองท้าย L739 แล้วฮะก็เดี๋ยวจะลองให้จอดแล้วลองออกตัวอีกทีหนึ่งดูดิว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
L
เครื่องเขาก็เงียบมากนะครับ เข้า
ดูที่รอบเครื่องนะครับ
ดูที่รอบเครื่องก็ได้เนาะ ให้ดูครับนะฮะ
รอบเครื่องปกติครับ
ก็ออกตัวได้นะครับนะฮะให้ดูครับนี่ฮะออกตัวได้ปกติครับออกตัวได้สบาย ก็ถือว่าไม่ได้อืดนะครับ เกียร์หนึ่งก็จะยันยานนิดนึงเกียร์สองก็จะยันยานนิดนึงเนาะก็เพื่อนๆหลายคนนะครับนะฮะที่ใส่เกียร์2ลูกเนี่ยต้องบอกเลยว่าพละกำลังดีแน่นอนอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราถอดเกียร์ลูกที่2ออกนะครับ เจ้าของไม่ได้ใช้เกียร์ลูกที่2แล้วให้เราทำการถอดออกนะฮะก็รู้สึกว่าขับก็ปกตินะครับ3ตันออกตัวได้ขนาดนี้ก็
ออกสองนะ
ถือว่าไม่อืดนะฮะ
แยกออกสองแล้วนะเดี๋ยวสองแล้วนะ
จะลองดูนะออกเกียร์2เนาะ
ไหลๆรถไม่หยุดเท่าไหร่ครับ
นี่ฮะ ก็ไปอย่างนี้แหละฮะมันก็ ถือว่าไม่อืดเห็นไหมรอบเครื่องเราไม่ต้องเร่งเยอะเลย
ไม่ได้ ครับก็ถือว่าพอตัวครับ
ใช้ได้เลย
3.5ก็ยังขับได้ครับ
คิดว่าน่าจะได้นะครับนะฮะก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเคนี่ก็คือการทดสอบนะฮะเราทำรถเสร็จแล้วก็นำทรายขึ้นรถ3ตันตอนนี้รถที่เรานั่งอยู่เนี่ยบรรทุกของ3ตัน นะครับลองขับดูแล้วออกตัว แล้วก็ดูการขับขี่กันนิดนึงว่ารถเนี่ยเป็นยังไงเราปรับแต่งไปแล้วนะฮะ ใช้ได้ครับนะฮะก็ใช้ได้ขับได้ตามปกติเลยนะครับ
โอเคครับเอาได้ มันรถเดิมๆครับ อันนี้ไม่วิ่งไกลเดี๋ยวขับรถไปกลับแล้ว
เพราะว่ารถคันนี้นะฮะเขาจะ ใช้พื้นราบซะส่วนใหญ่นะครับคือพื้นถนนเรียบๆซะส่วนใหญ่เขาไม่ได้ไปดันเนินดันเขานะครับ เขาก็เลยใช้เกียร์ธรรมดา เกียร์ลูกเดียวได้นะครับ เฟืองท้าย739ก็ขับแบบชิวๆเลยครับนะฮะบรรทุก3ตันก็ขับได้ปกติครับนี่ฮะ นี่ครับใส่ของ3ตันนะก็ รู้สึกขับแบบปกติเลยนะครับเสียงเครื่องก็ไม่ได้ต้องเร่งอะไรมากมาย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับถึงจะใส่ล้อใหญ่เป็นล้อ31นะ ฮะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมของเขาเฟืองท้าย739นะครับ ให้ฟังเสียงครับเห็นไหมฮะ การออกตัวก็ถือว่าเป็นปกตินะครับบรรทุกของ3ตันนะครับให้ดูนะฮะเห็นไหมฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่อืดนะครับแล้วก็เราดูทรงกันนิดนึง ทรงของเขาก็สวยด้วยนะครับ ให้ดูนิดนึงนะฮะ นี่ครับ ไม่นั่งแท่นไม่นั่งเพลานะโอ้โหทรงแหนบเขาก็ถือว่าสวยเลยแล้วใช้งานได้ดีเลยฮะ ใช้งานได้ดี สวยงามมากครับ นี่ฮะ แหนบชุดบนเขาจะมีแอนแอนนิดๆนะครับ นะฮะทำงานได้อย่างปกติเลยทรงแหนบนี้ใช้ได้ครับสวยงาม ให้ดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับแหนบบนเขาก็จะแอนนิดนึง แหนบล่างก็แอนลงไปนิดนึง โอเคถือว่าผ่านนะฮะ ทรงสวยนะครับแล้วก็ใส่ของ3ตันก็ออกตัวได้สบายๆผ่านเรียบร้อยสุดยอดช่างเป้ยสุดยอดจริง ออกตัวผ่านครับนะฮะ ทีแรกเราก็ยังหวั่นๆนะครับว่าเราถอดเกียร์ลูกที่2ออกเนี่ยฮะอัตราการทดเขาจะเป็นเหมือนกับว่า
น่าจะเอาก็ไม่ไหว
จะน้อยลงนะฮะทีเนี้ยเรากลัวว่าใส่ของ3ตันแล้วเนี่ยจะออกตัวไหวหรือเปล่าหรือว่ากำลังเครื่องยนต์ของเขาจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องยนต์เดิมเกียร์เดิมเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเขาพลังน้อยนิดนึงแล้วก็ใส่ล้อใหญ่ด้วยแต่ทีเนี้ยเราคิดว่าเฟืองท้าย739เนี่ยอัตราการทดมันก็
ช้าครับ
ทำให้ช้าเนาะมันก็น่าจะมีพละกำลังได้
มันก็เลยใช่ ใช่
มันก็ทำให้สามารถที่จะขับเคลื่อนได้
729มันเท่ากับ5.5ครับมันช้า
ถ้าไม่ได้ไปขนดินขึ้นเนินขึ้นเขาก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าวิ่งพื้นเรียบนี่ก็ถือว่าปกติเลย
แค่ ใช่ใช่แต่พื้นเรียบก็โอเคเลยครับ พื้นดินนิดๆหน่อยๆได้อย่าไปขึ้นบ่อลงบ่อก็ ไม่น่ากลัวครับเขา
ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะออกตัวได้ปกติสบายๆเครื่องไม่ต้องเร่งมากเลยนะฮะให้ดูเมื่อกี้ตอนกลับรถนะครับก็ถอยหลังปกติเดินหน้าปกติเลยไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะนะครับถือว่าผ่านนะฮะสำหรับคันนี้ครับ TFR นะฮะ เพื่อนๆคนไหนนะครับนะสนใจที่อยากจะให้ทางอู่ปาริชาตเพลาลอยปรับแต่งรถก็ลองทักแชทมาสอบถามพูดคุยได้นะครับ คันนี้เรามีการทำหนึ่งอย่างก็คือเอาเกียร์ลูกที่2ออก อย่างที่2ก็คือเราปรับแต่งนะครับ ติดตั้งดัมไฟฟ้านะฮะอย่างที่3ก็คือเราแก้เกี่ยวกับเรื่องการเติมน้ำมันนะครับ โอเคถือว่าผ่านเลยนะฮะนี่เกียร์2เนี่ยฮะก็ไหลๆไปเรื่อยนะครับถือว่าไม่หนักเนาะถือว่า3ตันที่
สองครับ ชิวๆ
เพราะว่าเครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีตื้อต้าอะไรเลยนะฮะรู้สึกว่ายังสบายๆนะครับ
ครับ ถ้างานไม่ด่วนผมก็สู้เขา3 ตัน
สบายๆนะครับโอเคนะคันนี้ผ่านนะครับผมว่าคันนี้นะฮะถ้าจะทุก4ตันเนี่ยไหวทรงแหนบเขาสวยมากนะครับทรงแหนบเขารับได้สบายๆตอนนี้แหนบแอนอยู่แค่เท่านี้เองครับงอลงมานิดเดียว
ยังไม่นั่งพอใช่ไหม
ยังนะฮะ ถือว่า4ตันเนี่ยผมว่าได้สบายๆสำหรับรถคันนี้นะครับโอเคนะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับนะฮะฝากติดตามด้วยที่นี่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับนะฮะอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราเปิดทำการแบบเป็นทางการเมื่อไหร่เราจะแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ใครที่อยากจะนำรถคอกรถดั้มนะครับรถตู้ทึบมาปรับแต่งกับเราก็ลองสอบถามพูดคุยกับทางเราได้นะครับนะฮะ
ครับ เพราะผมวางไปตั้ง
สรุปแล้วนะฮะเราทำการปรับแต่งแล้วนะครับแล้วเราลองไปเทสรถแล้วถือว่าผ่านเลยครับนะฮะสำหรับรถดั้มคันนี้ ติดตั้งดั้มไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับแต่ง นำเกียร์ลูกที่2ออกนะฮะ แล้วก็ปรับแต่งที่เติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้ถ้าไม่ยกกระบะก็เติมน้ำมันได้เรียบร้อยนะครับโอเคเนาะก็นำ เหล็กท่อนนี้ออกไปอันนึงนะครับปกติก็จะมี2อันนะเรานำออกไปอันนึงแล้วก็ดัดแปลงขายึดใหม่นะครับก็ให้เติมน้ำมันได้จะได้สะดวกนะครับ บางทีรถดั้มบางคันถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ปรับแต่งแบบว่าให้สะดวกเนี่ยเขาก็อาจจะต้องยกดั้มด้วยแล้วก็ต้องเติมน้ำมันด้วยนะฮะประมาณนั้นนะครับแต่คันนี้ก็เราก็ปรับแต่งให้มันง่ายขึ้นเนาะเวลาที่ไปจอดรถก็เติมน้ำมันได้เลยไม่ต้องยกดั้มขึ้นนะครับ เดี๋ยวบางทีออกจากปั๊มแล้วก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะฮะส่งงานเรียบร้อยเดี๋ยวเจ้าของมานะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับเจ้าของเขานิดนึงนะฮะว่าเขาพอใจไหมในการปรับแต่งรถของเราที่นี่อู่ปาริชาตเพลาลอย ฝากไว้ด้วยนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ